สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องหนังใหม่ที่แบบกำลังพูดถึงกันเยอะเลย The Ugly Stepsister ปี 2025
สวัสดีค่ะ ใช่เรื่องที่เอาซินเดอเรลล่ามาทำใหม่ แบบโหดโหดเลือดสาดๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เราจะอิงจากบทวิจารณ์ของ Sheila O'Malley ใน RogerEbert.com นี่แหละ มาดูกันว่าหนังมันพยายามจะบอกอะไรกันแน่เกี่ยวกับเรื่องความงาม เรื่องเทพนิยายอะไรพวกเนี้ย
อืม น่าสนใจค่ะ เพราะผู้กำกับชาวนอร์เวย์ Emilie Blichfeldt เนี่ยเขาเลือกเล่าผ่านตัว Elvira พี่สาวขี้เหร่
อ๋อ ไม่ใช่ตัวซินเดอเรลล่า
ใช่ค่ะ ให้ Elvira เป็นตัวเอกเลย คือแก่นเรื่องมันเลยชัดมากว่าด้วยความแบบหลงใหลในรูปลักษณ์ภายนอกจนมันกลายเป็นเหมือนความบ้าไปแล้วในสังคม
แล้วเหมือนคำว่าบ้าคลั่งนี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ เลยนะ บทวิจารณ์เขาบอกว่าภาพมันโอ้โหขยะแขยงแบบโจ่งแจ้งมาก
อือหือ ขนาดนั้นเลย
ๆ ครับ มีตั้งแต่แบบบีบสิว close up หนอน ฟันหัก จมูกหักผ่าตัดตา นึกถึงหนังเก่าๆแบบอันเชียนอันเดลูเลยนะ ที่มีฉากน่ากลัวๆ คล้ายๆกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเรื่องพยาธิตัวตืดด้วย
โหดจริงค่ะ แล้วเหมือนผู้กำกับกับนักแสดงนำคุณ Lea Myren เนี่ยเขาดูสนุกกับการนำเสนอความน่าเกลียดความน่ากลัวพวกนี้เลยนะ
ซึ่งมันก็ต่างจากภาพจำเทพนิยายสวยๆ งามๆ ของดิสนีย์ไปเลย
ใช่ค่ะ คนละขั้วเลย แล้วบทวิจารณ์ก็ชี้ว่ามันน่าจะเชื่อมโยงกับเทพนิยายเวอร์ชั่นดั้งเดิมมากกว่า
อ๋อ พวกเวอร์ชั่นพี่น้องกริมที่มันจะโหดๆหน่อย
ใช่เลยค่ะ ที่มีแบบตัดส้นเท้าให้ใส่รองเท้าแก้วได้ หรือว่านกพิราบจิกตาพี่เลี้ยงจนบอดอะไรแบบนั้นเลย
อืม เข้าใจแล้วครับ คือดึงความ dark แต่เดิมมาขยายให้มันสุดไปอีก
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วถ้าดูตามเรื่องย่อที่เขาเล่ามานะ แม่เลี้ยงเรเบคาเนี่ยก็พาลูกสาวสองคนเอลวีรากับอัลมาไปอยู่กับเศรษฐี
พี่มีลูกสาวสวย perfect คือแอกเนสหรือซินเดอเรลล่า
ใช่ค่ะ แต่พอรู้ว่าจริง ๆ ไม่ได้รวยนี่นาก็เลยเริ่มแผนการให้เอลวีราไปแต่งงานกับเจ้าชายให้ได้
แล้วการแปลงโฉมเอลวิราที่ว่านี้ฟังดูแล้ว สยองมากกว่าสวยนะครับ
ใช่ค่ะ ในบทวิจารณ์บรรยายไว้แบบ โหดมาก มีทั้งหักจมูกและจัดใหม่ ค่ะ แล้วก็กระชากเหล็กดัดฟันออก เย็บขนตาปลอมติดเปลือกตาเลย
เย็บเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วที่พีคสุดคือกลืนไข่พยาธิตัวตืดเพื่อลดน้ำหนัก
อื้อหือฟังแล้วยังรู้สึกไม่ค่อยดีเลย
แต่จุดที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าแม้จะเจ็บปวดขนาดนั้น เอลวิราก็ยังดูมีความหวังนะ แบบฝันว่าจะได้แต่งกับเจ้าชายจริง
โอ้โหมันสะท้อนแรงกดดันเรื่องความสวยได้แบบ น่ากลัวเหมือนกันนะ
ๆ ใช่ค่ะ และผลข้างเคียงมันก็ออกมาทางร่างกายชัดเจน ทั้งแบบเสียงท้องร้องแปลกๆ แอบกินขนม ผมร่วงจนต้องใส่วิกใหญ่
แต่ความน่าสนใจอีกอย่างคืองานภาพมันกลับสวยซะงั้น
ๆ อืม ใช่เลยค่ะ บทวิจารณ์ชมงานภาพของคุณมาเซลไซสกินนะคะว่า มันมีมูดแบบกอธิกหน่อยๆ ลึกลับ แต่ก็มีฉากสวยๆ แบบเทพนิยาย ป่า ปราสาท
แล้วเสื้อผ้าก็อลังการ
ใช่ค่ะ เสื้อผ้าโดยแมนนอนรัสมูซันนี่คือแบบหลุดมาจากภาพวาดยุคกลางเลย แต่ความสวยงามพวกนี้แหละค่ะ มันก็มาตัดกับภาพเครื่องมือทรมานหรือสิ่งที่เอลวิราต้องเจอ
มาเลยยิ่งขับเน้นความขัดแย้งเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ เหมือนตอกย้ำประเด็นหลักที่บทวิจารณ์มองว่าหนังมันไม่ได้จะไปทางแบบความงามจากภายใน หรือพลังหญิงอะไรแบบนั้น
แต่คือเน้นความสุดโต่งความหมกมุ่นล้นๆเลย
ถูกต้องค่ะ ถึงขั้นที่ว่าพอเจ้าชายแสดงท่าทีรังเกียจออกมา เอลวิราก็ยังทำตามแผนแม่ต่อ
เหมือนคนที่ดูจะมีสติอยู่บ้างก็คืออัลมาน้องสาวอีกคน
ใช่ค่ะ บทวิจารณ์มองว่าอัลมาเป็นตัวแทนของคนที่ยังต้องคำถามกับความบ้าคลั่งนี้อยู่
แล้วบทสรุปของบทวิจารณ์นี้เขามองว่าไงครับ กับการนำเสนอที่มันรุนแรงขนาดนี้
เขาก็มองว่าประเด็นเรื่องสังคมหมกมุ่นกับความงามเนี่ย มันก็พูดกันเยอะแล้วแหละ หนังเรื่องนี้เหมือนตอกย้ำซ้ำๆแต่ทำให้มันแรงขึ้น ขยะแขยงขึ้น
แต่ไม่ได้ให้มุมมองใหม่ ๆ เท่าไหร่
ประมาณนั้นค่ะ มีการเปรียบเทียบกับเรื่อง The Substance ด้วยนะที่เล่นประเด็นคล้ายๆกัน
อ๋อ เรื่องนั้นก็แรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่บทวิจารณ์บอกว่าเรื่องนี้ร้ายกาจกว่า โกรธเกรี้ยวกว่า และน่าขยะแขยงกว่า
เหมือนผู้กำกับเลือกทางแบบเอาให้สุดไปเลยทำลายทุกอย่าง
ค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในกรอบการวิพากษ์สังคมแบบที่คุ้นเคยกันดี
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดนะครับ
ใช่ค่ะ ที่บทวิจารณ์ทิ้งท้ายไว้ว่า การใช้ภาพแรงๆแบบนี้มันช่วยเน้นประเด็นได้ดีขึ้นจริงหรือเปล่า หรือว่าความน่าตกใจมันกลบแก่นสารไปหมด
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะได้ดูหนังเรื่องนี้ หรือแค่ได้ฟังเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้ก็ตาม